Happy birthday to you. Happy birthday to you.
สวัสดีครับท่านผู้ชม
Happy birthday.
มื้อนี้ มื้อนี้มาทำกิจกรรมในในครอบครัวนะครับพี่น้อง มาเบิ่ง เป็นวันเกิดของ อบอุ่นแฟมิลี่เองครับ
เพื่อเรียก
กิจกรรมกิจกรรมในครัวเรือนนะครับเนี่ยเด้อ มาพี่น้อง
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
บ่บ่ทันดังก็เสียงบ่ทันดังบ่ทันเป่าเลยเสียงบ่ทันดัง
อะเริ่มไหมเริ่มไหมมาดู มาลองดิล่ะ
กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Birthday! Wow!
มันเกิดยุคไหม
เด็ด
สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์อบอุ่นนะ
อุ้ยใหม่หมดแล้ว
เย็ด ตึงว่ะ
Happy birthday
เดี๋ยวตับตับนะเนี่ย
Happy
แซ่บมันเดี๋ยวจะคนมา
อุ้ย ดูฟ้ามากนะที่ใจหายหมูใหม่แล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Birthday to you.
ไหน วันเกิด
มันจะสีก็คือ
หวานแล้วแบบ แล้วก็ตาปากตอนกิน
มันบ่เอิ้นบ่โอแน่
ฮะ
ตัวไปไต่เขียดสิ
หมูกระทะแล้วอ่ะ
เอิ้นบ่โอแน่
ไปไต่เกียร์
เออมันไต่เขียด
ร้อนไปนอนของล่างเหรอ น้ำก้อยเหรอ
เกิดมีที่เกิดเขาเกิดเขาเกิดเขา
ต้องไปนอนบ่
มาเด้
เปิดแอร์นอนไง
อควรดาบเสริมเอ้ย จักอายุเท่าไหร่
แล้วก็สิปาดไปให้มันเลย
ฮะ
ห้าสิบห้า
ครบรอบห้าสิบห้าปี เพิ่มมีวันเกิดกับเดือนหนึ่ง อายุดีมีแห้งวันนี้ให้รักษา หน้าที่การงานไว้ให้ตลอดปลอดภัยไปเด้อลูกเอ้ย อยู่นานๆ
ฟ้า ไอ้หนูป่า น้องพิน
เอามาแน่หนู
ได้
ได้พรแล้วนะครับพี่น้อง
ป่ะ
สายสินน้ำแม่
มื้อนี้
ไป
วันเกิดได้พรจาก จากแม่แล้วนะครับนี่นี่ครับ
เนี่ยแม่เดี๋ยว
ให้เห็นบ่หนู
ไอ้ปูหันคะ
ผู้ให้กำเนิดผู้ให้ผู้ให้มือมือผู้
เป็นยัง
ไปเบิ่งวันไหนหนูวันไหน
ให้มือเกิดนะครับ พี่น้อง
ว่า
ท่านผู้ชมครับ
ได้ได้วันไหน
นี่แหละผู้ให้กำเนิดอบอุ่นแฟมิลี่นะครับ นี่
โอ้ย
มื้อนี้ได้ได้รับพรแล้วมารับพร
อันนั้นมาหอยปลาเลย
เออเออไม่เกี่ยวอย่างก็พอนะ
ได้รับพรแล้วครับ
หมูร้อย
ระวังหมาลอยเด้อ
แค่หวังใจมันเป็นอย่างละตัวนี้
เนี่ยหมาลอย
นะ
ความมันจะใหม่ละ
อ๋อหลานหลานก็มาให้พรนะครับมื้อนี้เด้อพรหลานนะหลาน
แค่
หลานป่า
ไอ้บอลก็บ่ไปเอาเงินมาผูกมึงผิด
หลานป่าขอให้เรียนเก่งๆหลานป่า
ติดไปก่อน
มันเกิดหรือว่าเกิด
หลาน
ติดไปก่อน
นี่ก่อนเด้อ
อายุยืนยืน ครบรอบ
โอ้ยเจ้า
ร้อยปีจังอันนี้ ข้องหน้าที่ไว้ดนดนนานนาน
มันรู้เปล่ามัน
เออวันนั้นก่อน
เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในครัวเรือนนะครับ พี่น้องเพื่อจัดโล่งไว้เพื่อไปจัดโล่งจิตใจนะครับ
ใหม่แล้ว
เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในครัวเรือนนะครับก็มีพ่อแม่
แล้วแม่มันไหนมาละลูก
แล้วแม่ก็เอามา
ลูกหลานและ
แม่เอาไปก่อน
ฟ้ามาพริกช่วยกัน
มีหลานๆนะครับ ที่มาร่วมนะครับ เป็นกิจกรรมน้อยๆนะครับ กิจกรรมในครัวเรือนเด้อครับเด้อท่านผู้ชม โอ้เบิ่งว่าเบิ่งปูกินหยังกินเค้กกับข้าว เค้กกับข้าวนี่ โอ้เพิ่นกินเนื้อย่างเพิ่นเพิ่นลวกมาเลยนะครับนี่ ลวกมาผู้เฒ่าเพิ่นว่ากินยำยากเพิ่นนะ นี่เอาเค้กมากินกับข้าว เค้กกินกับข้าวอ่ะเอ้านี่เค้ก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ระวังด้วย ไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.